เจ้าหญิงแห่งเปลือกหอย นิทานแฟนตาซีอบอุ่นสำหรับเด็กก้นทะเลลึกที่เงียบสงบ มีเปลือกหอยสีรุ้งใบหนึ่งซ่อนตัวอยู่ใต้ทรายขาว วันหนึ่งเมื่อแสงจันทร์ส่องทะลุผิวน้ำ เปลือกหอยนั้นก็เปิดออกและเจ้าหญิงตัวน้อยก็ถือกำเนิดขึ้น เธอมีผมสีฟ้าคราม ดวงตาเปล่งประกายเหมือนหยดน้ำ และเสียงหัวเราะที่ทำให้ปลาดาวเต้นระบำ เจ้าหญิงเปลือกหอยเติบโตในอ้อมกอดของทะเล รู้จักภาษาของปลา รู้ใจของปะการัง และสามารถฟังเสียงคลื่นได้เหมือนบทเพลง แต่วันหนึ่งทะเลเงียบลง ปลาหมึกไม่ร้องเพลง ปลาน้อยไม่เต้นระบำ และคลื่นก็ไม่กระซิบอีกต่อไป หัวใจแห่งคลื่นหายไป ปูผู้เฒ่ากระซิบ ถ้าไม่ตามหาหัวใจแห่งคลื่น มหาสมุทรจะหลับไหลตลอดกาล เจ้าหญิงไม่ลังเล เธอออกเดินทางพร้อมเพื่อนใหม่ ปุยฟอง แมวน้ำขี้เล่นที่ชอบกลิ้งไปมาอิง ปลาหมึกนักประดิษฐ์ที่มีหมวกใต้น้ำแบบพับได้ มูน เจ้าชายเงือกขี้อายที่ร้องเพลงได้ไพเราะที่สุดในทะเล พวกเขาผ่านถ้ำมืดที่มีแสงจากแมงกะพรุน ผ่านป่าปะการังที่พูดได้ และในที่สุดก็พบหัวใจแห่งคลื่นถูกขังอยู่ในขวดแก้วโดยแม่มดทะเลผู้เหงา ฉันแค่อยากให้คลื่นหยุด เพื่อจะได้ฟังเสียงตัวเองบ้าง แม่มดพูดเบาๆ เจ้าหญิงยิ้ม ถ้าเธอยอมปล่อยหัวใจแห่งคลื่น ฉันจะฟังเธอทุกคืนก็ได้ แม่มดน้ำตาไหล เธอคืนหัวใจแห่งคลื่น และมหาสมุทรก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนเจ้าหญิงจะนั่งบนเปลือกหอย ฟังเสียงของทุกชีวิตในทะเล และเล่าเรื่องราวให้คลื่นพัดพาไปไกล จนถึงฝั่งของเด็กๆที่กำลังฝันดี